สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกับ กับอะไรวะ
การรีวิวรถจากทาง J Motor Trade ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้จะเป็นในส่วนของรถใหม่ นี่เขาคือคืนไงหายไปนานไง
ห่างหายไปนานคือคืน คือคืน
ไปปลูกพืชฟักแฟงแตงโมชัยโยโหหิว
ฟักทองฟักทองเดี๋ยวไปปลูกพืชฟักอะไรเนี่ย
นะคะ
หลังจากที่ผมห่างหายไปนานครับวันนี้ผมก็กลับมาแล้ว
คุณเป็นใคร
ฮะ
ตัวเขาลืมหน้าไปแล้วไง
อ๋อผมอาเองครับอืม
อ่าเองครับนะคะ
อาเองครับส่วนนี้น้องเก๋นะครับอืม
ใช่เจอเจอกันทุกสัปดาห์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าทุกสัปดาห์เนี่ยเราจะมีรถเข้าใหม่อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ววันนี้เรามีหนึ่งรถเข้าใหม่ที่บอกว่าภูมิใจนำเสนอมาก
ใช่แล้ว นำเสมอ อะไรนะ
บอกว่านำเสนอมากนะคะคือจะบอกว่ามาถึงปุ๊บเนี่ยขนาดราคาเรายังไม่รู้เลยนะเพราะว่ามาแบบสดๆร้อนๆแต่เมื่อกี้มีลูกค้ามาดู
มีลูกค้ามาดูแล้วด้วย
ใช่มาดูเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะ
เราเลยต้องชิงต่อหน้าลูกค้าเอามารีวิวก่อน
ใช่ มารีวิวก่อนเลยคันนี้คือรุ่นอะไรคะพี่อา
Isuzu D-Max V-Cross C สองจุดห้า Hi-Lander โฟร์ Wheel
ใช่รถปี สองพันสิบสอง จ้า
เย้ ตบมือสิครับเออแหม
เอ อนะคะ
ต้องให้ทวง
มามาดูกันนิดนึงค่ะโอ้ยตัวสีสวยนะอย่างนี้สีอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
สี สีอย่างนี้เรียกว่าอะไร เรียกว่าสีครับจะรู้ไหมเนี่ยสีเรียกว่าอะไรเรียก
มันเขาเรียกสีอะไรอะ
เออ
เออมันออกเป็นแบบแบบ
มันออก
เทาๆฟ้าๆเนาะ
เทาๆฟ้าฟ้าไม่รู้เหมือนกัน
แต่มันสวยดีนะ
อืมน่าจะเป็นเทาเข้มป่ะ
สวยดี อืมโอ้ยแต่ปีสิบสองได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลยนะเนี่ย
ใช่ ให้ดูโฉมหน้าหล่อๆของเขาก่อนครับมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมโอ้โหมีมีมีนี่ด้วย
หล่อๆหล่อๆ
หล่อๆคิ้วมีการแบบว่าประดับด้วยไฟอยู่ข้างบนนะครับและข้างล่างเป็นโคมดำข้างในเป็นหลอดโปรเจคเตอร์และฮาโลเจน
ทำไมเขาถึงทำเป็นโคมดำอะคะคือให้มันดูดุดันมากยิ่งขึ้น
ให้ดู ให้ดูคมเข้มไงเหมือนผู้หญิงเขียนขอบตาดำไงดูเข้มดูเข้ม้
คมเข้ม โอ
อืม
ไหนไหนโคมดำอันนี้มันทั้งเปลือกทั้งเปลือกมาเลยอะเหมือนเหมือนผู้หญิงใส่บิ๊กอาย
จริง ใช่จริงๆแล้วจริงจริงๆแล้วไม่ใช่คันนี้ปีสองอดหลับอดนอนมาแล้วหลายปี
แต่ได้ดู ดูแบ๊วๆอ่ะ หมายถึงหมายถึงรถ
ตามันเลยดำ ใช่
หรือว่าพี่
เขาเอาไปใช้
หมายถึงรถหรือว่าพี่อดหลับอดนอนแบบ
รถ เขาเอาไปใช้งานไง
ขอบตาดำ
ซื้อไปปุ๊บใช้งาน
หายไปสองสัปดาห์ก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยหนักกว่าเดิมเพราะปกติคือแบบว่ากลางคืนก็คือแบบอีกอาชีพหนึ่งกลางวันก็จะมีเวลาพักผ่อนเดี๋ยวนี้ก็คืออีกอาชีพหนึ่งกลางวันก็ต้องตื่นเช้ามาอีกอาชีพหนึ่งนะคะ
อะไร กลางคืนอย่างเงี้ย ใช่ หลังจากที่ผมห่างหายไปนานเนี่ย
งานลาดงานหลวง
เฮ้ยหลังจากที่ผมหายไปนานเนี่ยผมเข้าสู่ทางธรรมแล้วนะ
ทั้งทำแล้ว
ทำมาหาแดก
ก็คือเดือนนี้ไม่เอาเงินเดือน
ต้องทำมาหาแดกแล้ว จะไม่มีแดกแล้ว
<laughs> นึกว่า ทางทำงานเดือนนี้ไม่เอาเงินเดือนเพราะไม่เอาเงินเดือน
ไม่ใช่แล้ว ใจเย็นนะนี่พี่เองนี่พี่เอง
<laughs> โอเคต่อค่ะ
ไปไหนไม่ถูกแล้วเนี่ย
มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างใช่ไหมคะ
อืมโคมดำเหมือนกันไม่อยากจะเล่นแล้วเดี๋ยวจะโดนด่า อ่าโอเค
อ่ะ
ตัวนี้จะยังไม่มีสเกิร์ตมาให้นะครับไม่ได้มีบันไดข้างเป็นตัว Highlander จริงแต่ชุดแต่งสเกิร์ตจะยังไม่มี
อ่าฮะ
อืม
อ่ะขยับดูฝั่งไหนฝั่งนี้หรือฝั่งโน้น
ฝั่ง
ฝั่งนี้นะคะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะล่มๆหน่อยตากล้องเริ่มร้อนละหัวเริ่มจะเป็นสีแดงละ
เมื่อกี้ตากล้องเขาแบบจะเล่นกันอีกนานไหม
มาพร้อมกับ
เหรอ
ยางดำล้อดำ กับแม็ก Isuzu ดั้งเดิมของเขาเลยนะครับถึงจะเป็นปี
ค่ะ
สิบสอง จริงแต่แม็กยังดูสภาพดูดีอยู่เลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
มีริ้วรอยนิดหน่อยตามการใช้งาน
มีริ้วรอยนิดหน่อย
อืม ใช
ตาม่ตามการตักตำสู้แดดมา
นี่รู้สึกมันจะพ่วงๆนะไม่รู้นะ แม็กสิบหกอันนี้แม็กสิบหกไปไปไปเราไปดูข้างหลังกันดีกว่าครับอืมเอ๊ะตัวนี้รู้สึกเป็นอะไรนะเป็นแคปปะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เปิดได้ไหมเปิดได้เปิดได้เป็นแคปเปิดได้
เป็นแคป สองประตูเปิดได้
นี่ แบบนี้นะ ขึ้นไปได้เลยนั่งได้อืมแต่เดี๋ยวเราจะยังไม่ให้ดูภายในภายในเดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งเราไปดูข้างหลังกันเนี่ย
เปิดทำไม เปิดทำไม
เปิดให้ดูว่ามันเป็นแคปไงเออ เอ้ยทำไมคุณดูไม่ค่อยทำงานทำการเลย
เอ้า ฉันทำมาสองสัปดาห์แล้วค่ะ
อาจารย์อาจารย์ ข้างหลังนะครับ
นี่คือเรายังให้โอกาสนะคะล่อนใบเตือนไปแค่สองใบพอ
ร่อนใบเตือนด้วย นี่ถ้าโดนใบเหลืองสองใบนี่อาจจะโดนแดงแล้วนะครับ ข้างหลังของ Isuzu D-Max ตัวนี้จะเป็น V-Cross C อ่าก็จะมี C อยู่ทางด้านนู้นอ่า
โอ้ V cross C เพราะมี C อยู่ทางด้านนี้ ไอเราก็เดี๋ยวจะว่า V cross C เพราะมันมีอะไรแบบแปลกใหม่ V cross C เพราะนี่ไง เห็นไหม C
มันมี มันมี C อยู่ทางด้านนี้ จะบอกว่าตัว V-Cross C เนี่ยมัน
ค่ะ
มันจะมีสองรุ่นตัว V-Cross V กับ
อือหือ
V-Cross C
V C ต่างกันยังไงอะ
ใช่ตัว C จะเป็นตัวท็อปของ V-Cross แต่จะไม่ใช่เครื่องตัวท็อปของ
อ๋อ
D-Max D-Max จะเป็น สามจุดศูนย์ต้องบอกอย่างนี้
อื
อันนี้เป็นตัว
ม
V-Cross สองจุดห้า แต่ตัว C เนี่ยเป็นตัวท็อปแล้ว
สองจุดห้า ตัวท็อปของ สองจุดห้า เอาง่ายๆถ้า V ก็จะรองลงมา
ใช่ ใช่แล้ว ใช่แล้ว
โอเคอ่ะ เดี๋ยวดูตัวข้างหลังนิดนึง อันนี้บอกก่อนนะว่ารถเข้ามาแบบสดๆร้อนๆ สภาพเดิมๆนะคะ ยังไม่ได้มีการทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้น
ไม่ไม่เชื่อลองนั่ง
เอาได้อยู่กางเกงดำ
<laughs> ถ้านั่งเนี่ยบอกเลยว่ามีฝุ่นแน่นอน
จริง นี่คือสภาพเดิมๆจริงยังไม่ได้มีการล้างใดๆด้วยนะ
ไม่กล้านั่งเลย ยังไม่ได้ล้างเลย
แต่ว่าให้เห็นว่านี่ขนาดปี สิบสอง ดูสภาพดูหน้าแม็กไลเนอร์ค่ะคุณขา
อืม อืม
คือยังสภาพดีนะ
สภาพดีครับ
ใช่ใช่ใช่
ทนยังไม่มีการแบบแตกหักแต่ประการใด
ใช่ เอาไปแบบว่าใช้งานทำงานหาเงินหรือว่าเอาไว้เดินทางกลับบ้านช่วง
สงกรานต์
ใช่สงกรานต์ช่วงวันหยุดยาว
อืม เอาไปเล่นน้ำ
อืมเขาไม่ให้เล่น <laughs> เดี๋ยวตีตายเลย
เขาไม่เล่น ก็ ก็จอดอยู่ในบ้านเล่นกันเองดิคนหนึงอยู่บนรถคนหนึงอยู่ข้างล่างไง
อ๋อเล่นกันเอง แล้วก็เปิดเครื่องเสียงนิดนึงแล้วก็ขึ้นไปเต้นตึ้ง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 อ่ะเงี้ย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 
เออ ใช่แล้วข้าง หันก่อนก่อน พอพอพอ
อ่านะคะ
ไป เดี๋ยวเรา
เอามาเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในตัวรถกันดีกว่าไปค่ะ
ไปดู เข้ามาถึงในตัวรถแล้วนะครับก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นี่ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับอืม ต้องเหยียบ <laughs> รู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่าง <laughs> เออดีเนอะ
ก็ปกติอะต้องพูดแบบดูเป็นทางการคนเดียวไงไม่ได้เล่นแบบเล่นอย่างนี้ไง
อ๋อเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จับจับไว้จับไว้จับไว้
ไม่ได้เล่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนสตาร์ทรถแล้วมันจะสั่น
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาสั่นสิ เออต้องแบบนี้นะครับนี่มันเป็นระบบ คันนี้จะเป็นโฟร์ด้วยมีเกียร์โฟร์ให้ด้วยนะครับอยู่ตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้เพียงมือหมุน อ่าปล่อยคาดโอเค แล้วก็คันนี้จะมาพร้อมกับ แอร์แบ็กมีป่าวะไม่มีเออคันนี้ไม่มี
ยังปีสิบสอง
เออตัวปีสิบสองยังไม่มีแอร์แบ็กให้นะครับเสียใจด้วย วิทยุเป็นวิทยุแบบธรรมดาครับแอร์เป็นแอร์ปกติเลย นี่ เย็นเย็นเย็นนะเย็นเลย แล้วข้างหลังเนี่ยเอาไม่ขึ้นนะครับขึ้นสิ
เอาขึ้นข้างหลัง
อ้าวจะได้รู้ว่าข้างหลังนั่งสบายไหมโอ้สุดยอดครับ
นั่งสบายค่ะนอนก็สบาย ไม่เห็นใช่ไหมเมื่อกี้ภาพตัดมาไม่ทันการขึ้นวิธีการขึ้นเอาใหม่ค่ะ นี
ช้าช้าช้าๆขอ่ภาพ slow ขอภาพ slow
ขอภาพสโลอึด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 
ปึ๊บ โอ้โหชอบจริงๆ
สบายค่ะเบาะเบาะใหญ่เห็นปะ รองรับตัวได้สบายเลยนอน
อืม สุดยอดเลยเออเนี่ยเห็นไหมมีปรับนอนได้ด้วยนะครับเห็นไหม
เออ
เนี่ยเห็นไหมหรือว่ามันจะเป็นเบาะนวดก็ได้นะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกข้างอีกข้างกลับด้านเดี๋ยวมันกระชับไม่เท่ากัน
อีกข้างด้วย โอเค
ถือว่ากว้างนะด้านหลังอ่ะ
ขั้นใช่แปลกแปลกอย่างหนึ่งคือข้างหลังเป็นเบาะหนังครับข้างหน้าเป็นเบาะผ้า
อืม
แปลกอยู่
ใช่ใช่
แต่ก็โอเคใช้ได้ครับจะได้ปกติมีที่วางแก้วตรงนี้สองฝั่งสองฝั่งเลย อืมแล้วก็มีช่องเก็บของให้สองข้างครับ อืมแล้วก็ไม่มีอย่างอื่นแล้วปกติเลยยังเป็นยังมีที่จุดบุหรี่อยู่ด้วยครับแต่ก็เอาไว้ชาร์จไฟได้ครับเป็นปีสิบสอง โอ้ยเพิ่งเห็นว่ามีช่องเก็บของตรงนี้ด้วย ลำโพงข้างหลังมีไหม
ลำโพงข้างหลังไม่มีค่ะ
แต่มาเขียนว่า Live Surround Sound เลยนะ
เออแต่ไม่มีอ่ะ
เหมือนจะมีที่ประตูหรือเปล่า ไม่มีแต่ที่แน่ๆข้างหน้ามีสี่ตำแหน่งครับ
ไม่มีค่ะ ไม่มี
ที่ประตูสองแล้วก็ที่คอนโซลหน้าอีกสอง อืม
ข้างหลังจะมีที่วางเก็บของที่วางแก้วด้วยนะตรงนี้
ใช่ที่วางแก้วนี่แบบมีเยอะมากคันนี้
เนี่ยอ๋ออย่างงี้ใช่ประตูก็วางขวดน้ำได้
ที่ประตูมี ที่ประตูวางขวดน้ำได้สองขวด
ใช่แล้วตรงนี้ก็วางแก้วได้ด้วย
ตรงนี้วางแก้วได้ข้างหน้ามีที่วางอีกสองอีกสี่ขวดเลยนะมีตรงนี้อีกนะคือแบบเยอะมากที่คนประจุคนได้กี่คนมาเนี่ย
เผื่อไงชอบไหลน้ำ
อืมใครชอบ
เอาอย่างเมื่อกี้เก๋สั่งน้ำมาจากเซเว่นอ่ะยังสั่งบิ๊กกราฟมากับชานมไข่มุกเลย
อ๋ออย่างนั้นก็ต้องส่องน้ำใช่ไหมครับ
เอ อ ใช่อย่างน้อยก็ต้องส่งน้ำกำลังดี
สองชั่วโมง
<laughs> อะไรสองชั่วโมง
กินไง
ในการกินใช่กินได้ทั้งวันได้ทั้งวัน
ในการกิน ได้ทั้งวันด้วยสองน้ำ
เอามานะคะใครที่สนใจคันนี้กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้ของเรานะคะ Isuzu D Max นะคะตัวนี้จะเป็นอะไรนะคะ V-Cross สองจุดห้า C Highlander ค่ะ รถปี สองพันสิบสอง นะคะใครสนใจ inbox มาได้เลยนะคะ ที่ Facebook ของเราหรือว่าที่ Line แอดก็ได้ แอท ไซน์ J Motor หรือโทรมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ ศูนย์
หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดแปดเก้า
แล้วก็นะคะต้องบอกก่อนว่ารถของเรามาไวไปไวนะคะรถสภาพดีตัวนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ฝากช่อง YouTube ของเราด้วย J Motor Trade เข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งกันได้นะคะวันนี้
เก๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
หมด หน้าที่ของเราลงแล้วเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะอะดึง
Just say a simple thing.